สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarVibe ช่องที่พร้อมนำคุณไปสัมผัสกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆการทดสอบสมรรถนะและดีไซน์ในโลก2ล้อวันนี้ผมมีบททดสอบพิเศษอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Yamaha RXZ 2026 เวอร์ชันที่ผมจินตนาการขึ้นมาผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับ DNA ของ RXZ รุ่นคลาสสิกมาเริ่มกันเลยครับ ขีดขีดขีดก่อนอื่นผมอยากให้คุณจินตนาการก่อนเลยว่า RXZ 2026 จะไม่ใช่แค่การ reproduct ของรุ่นเก่า แต่มันคือวิวัฒนาการใหม่ผสมกลิ่นอายของรุ่นคลาสสิกเข้ากับองค์ประกอบยุคใหม่ มาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อน ไฟหน้าแบบ LED 2ชั้นรูปลักษณ์เฉียบคมใช้เส้นสายคมชัดที่ลากยาวจากหน้ารถไปจนถึงท้าย โครงสร้างตัวถังเน้นความเพรียว น้ำหนักเบาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว เบรกหน้าดิสคู่ด้านหลังดิสหรือดรัมขึ้นกับรุ่นย่อย แต่ที่ผมอยากเน้นคือสมรรถนะภายในสมมุติว่า RXZ 2026 ใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะแบบรีดวาล์ว รีดวาล์วขนาดประมาณ 135 ซีซีให้กำลังประมาณ 20-21 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดเฉลี่ยที่ 14-15 นิวตันเมตรที่รอบกลางถึงสูง ซึ่งเป็นตัวเลขที่พอสมมุติให้เข้ากับตำนาน RXZ และข้อมูลของรุ่นคลาสสิก ในการออกแบบระบบส่งกำลังผมใส่เกียร์ 6 สปีดพร้อมคอลัดแบบหลายแผ่น Wet Multiplate เพื่อให้สามารถไต่รอบและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น เวลาเราขี่จริงเราจะมีช่วงรอบกลางที่ให้แรงบิดดี และสามารถไต่รอบได้สูงเมื่อเราปลดล็อกสมรรถนะเต็มที่ เรื่องเบรกการชะลอตัวเป็นสิ่งสำคัญผมจินตนาการให้มีเบรกหน้าแบบดิสคู่ พร้อมคาลิเปอร์ 4 ลูกสูบส่วนเบรกหลังเป็นดิสแบบลูกสูบเดียว หรือบางรุ่นอาจมีระบบ ABS เล็กๆสำหรับความปลอดภัยในย่านความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ Inverted Fork เพื่อความมั่นคงในการเลี้ยวส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มคู่พร้อมโช้คปรับ preload ได้เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปและการเดินทางระยะไกล มิติรถผมคิดให้มีความยาวประมาณ 1,985 มิลลิเมตร กว้าง 720 มิลลิเมตร สูง 1,080 มิลลิเมตร ฐานล้อยาวประมาณ 1,300 มิลลิเมตร ระยะเบาะสูง 780 มิลลิเมตร น้ำหนักแห้งอยู่ที่ราว 112 กิโลกรัม และน้ำหนักพร้อมใช้งานอาจอยู่ที่ประมาณ 125 กิโลกรัม ถังน้ำมันออกแบบให้จุได้ราว 13-14 ลิตร พร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด Fuel Injection เพื่อให้ประหยัดและรองรับมาตรฐานไอเสีย ผมเพิ่มระบบควบคุมไอเสียให้มี catalytic converter เล็กๆ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานสากล ขีดขีดขีด ทีนี้เรามาดูประสบการณ์ขี่กันบ้างครับ สมมุติเราเริ่มต้นจากสตาร์ทเครื่องยนต์จะให้เสียงทุ้มๆแบบ 2 จังหวะพร้อมแรงบิดตั้งแต่รอบกลางพอเริ่มปล่อยคลัตช์รู้สึกถึงแรงดึงเบาๆจนถึง 4,000 ลบ 6,000 รอบจะเป็นช่วงที่รถดึงได้ดีจากนั้นเมื่อไต่รอบขึ้นไปทิศทาง 8,000 ลบ 9,000 รอบก็จะแรงฉุดขึ้นอย่างสนุกจนถึงรอบตัดซึ่งอาจอยู่ที่ 11,000 ลบ 12,000 รอบ ที่การขี่ความเร็วระดับกลางเช่น 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจะมีความนิ่งความสั่นสะเทือนอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่เมื่อขี่ในความเร็วสูงอาจรู้สึกแรงสะเทือนบ้างแต่ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาและช่วงล่างที่ดีช่วยให้ควบคุมได้ดี ระบบเบรกตอบสนองทันใจเมื่อลดความเร็วจาก 120 เหลือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาสั้นๆ รถยังคงนิ่งไม่โยกมากนัก ถ้าเราเบรกเต็มที่ระบบ ABS ถ้ามีจะช่วยตัดการลื่นไถลเล็กน้อย ขีดขีดขีด ในส่วนของดีไซน์ภายในคนขี่จะเจอกับชุดแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีทัชสกรีนขนาดเล็กพร้อมข้อมูลรอบเครื่องความเร็วระยะทางน้ำมันคงเหลือและโหมดการขี่ สปอร์ต Eco Rain แฮนด์จับถนัดมือพร้อมสวิตช์ที่วางตำแหน่งง่ายต่อการใช้งานข้างหนึ่งเป็นปุ่มโหมดข้างหนึ่งเป็นสตาร์ท ดับเครื่อง เบาะนั่งออกแบบให้ค่อนข้างแคบตรงกลาง เพื่อให้คนขี่สัมผัสพื้นได้ง่ายในตอนหยุด และด้านหลังเป็นเบาะผู้ซ้อนที่ก้มตัวเล็กน้อย ช่วยให้ทรงตัวดีเมื่อมีคนนั่งด้วย อีกจุดที่ผมนึกไว้คือระบบไฟเสริม เช่นไฟเลดรอบคันไฟเลี้ยวแบบเลดอิสระไฟท้ายดีไซน์เฉียบคมพร้อมกันชนท้ายที่สร้างมุมมองสปอร์ต ขีดขีดขีดสำหรับตลาดไทยถ้า RXZ 2026 มีจริงจุดขายของมันจะอยู่ที่ มรดก 2 จังหวะ ผนวกเทคโนโลยีใหม่ไทยในปัจจุบัน ผู้ขี่รุ่นใหม่อาจสนใจรูปลักษณ์คลาสสิก แต่ต้องการสมรรถนะและระบบที่ทันสมัย นอกจากนี้ผมจินตนาการให้มีรุ่นพิเศษเช่นรุ่นแต่งพอร์ตจากโรงงาน Factory Porting รุ่น Limited พร้อมชุดแต่งพิเศษและรุ่นพื้นฐานที่ราคาย่อมเยา ในไทยเอง RXZ รุ่นเก่าเป็นที่รู้จักดีและมีแฟนคลับรุ่นคลาสสิกอยู่มาก เรื่องขององค์การนำรุ่นใหม่มาอาจดึงดูดใจกลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์คลาสสิกและสายแต่งได้เป็นอย่างดี